วันนี้เราจะมาทดสอบดอกลำโพงกันก่อนนะ ก่อนที่จะประกอบตู้แบนพาสของผม เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนครับว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง โดยตู้ของผมผมจะใช้ตู้ตัวนี้นะครับ นี่แบนพาสจิ๋ว แบนพาสจิ๋วสามนิ้วครับ ตู้ก็เตรียมมาพร้อมแล้ว ลำโพงก็เตรียมมาพร้อมแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้เราจะลองเสียงกันก่อน ก่อนที่จะประกอบจริงครับ เป็นการทดสอบอุปกรณ์ครับ ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง โดยที่ผมคิดไว้น่าจะมีแอม แอม <coughs> ตัวนี้ตัวหนึ่ง ไอ้ ที บี สองหนึ่ง อันนี้รุ่น Modify Kappa ที่ผมโมเอง โมทิ้งไว้นานแล้ว นี่ หรือว่าอาจจะใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ดิ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบมาผิด นี่ อีกตัวหนึ่ง แอล ที สองสาม ครับ นี่ ก็เลยคิดอยู่ เดี๋ยวผมอาจไม่ใส่กระดูกแค่สองตัวนี้แหละ ถ้าจะใส่พวก เอช ที เอช ที สองหนึ่ง หรือ เอ เอส สองหนึ่ง มันจะแรงเกินไปครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราเอามาลองกันก่อนดีกว่า เนี่ย โดยถ้าเป็นตัวเนี้ย ข้อดีของมันก็คือ เห็นไหม เห็นสัญลักษณ์มันไหม มันมีรูปลำโพงสองตัวนะครับ ก็คือมันสามารถต่อ ที ดับเบิลยู เอส ได้ครับ ให้มันดังสองตัวพร้อมกันได้ ถ้าผมประกอบตู้นี้เสร็จ ผมจะสามารถไปลิงก์กับตู้หนุนแบนพาร์ทของผมที่อยู่ตรงนู้นได้ด้วยนะ เพราะว่าอันนู้นผมใช้แอมที่มันเป็น เอช ที สองสอง อ่ะ ที่มันสามารถลิงก์กันได้อ่ะ แต่เดี๋ยวผมขอคิดก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมเอามาลองเสียงกันก่อน นี่ ก็ตอนนี้ก็เตรียมไว้ละ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันก่อนครับ นี่ โดยลำโพงที่ผมจะใช้ เดี๋ยวนะตั้งกล้องกันแป๊บหนึ่ง นี่ ลำโพงที่ผมจะใช้นะ แต่ทำไมมันไม่ค่อยนิ่งเลยวะ นี่ จะเป็น เอช ยู ซื้อมาแล้วครับ ประมาณสองร้อย เอช ยู สามนิ้วครับ ตัวนี้ดอกหน้าเหลืองเลยเป็นไง มันจะได้เท่ๆครับ แต่พอใช้งานจริงก็คงจะคงจะเอาหน้าไปไว้ข้างในอ่ะ แล้วก็โชว์เฉพาะตูดนะ ตัวนี้ แล้วก็พวกแหลม แหลมธรรมดาครับ แหลมพวกนี้ไม่แพงครับ ดอก ดอกละพวก สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเอง สี่โอห์ม ยี่สิบ วัตต์ ส่วนจะมีดอกกลางด้วย ตัวนี้เป็นดอก เอช เค นะ แต่ผมว่าเป็นของปลอมชัวร์ครับ ไม่ใช่ของแท้แน่นอนครับ ออกแบบดีไซน์มามั่วมากเลย ผมเพิ่งเคยใช้นะ นี่จะให้ดู นี่ด้านหน้ามัน ตัวดอกมันเป็นพลาสติกอะ มันมีปัญหาตั้งแต่ตรงนี้แหละ ตูด ตูดไม่มีสกรีนอะไรเลย เป็นแม่เหล็กนีโอ แล้วก็ขั้วลำโพงก็ไม่มีบอกครับ ไม่มีบอกว่าขั้วไหนบวกขั้วไหนลบนะ เห็นไหม แถมขาเสือกทำมาเท่ากันอีก นี่จะให้ดู ปกติขาของลำโพงอ่ะ ให้ดูตัวพวกตัวปกติก่อนแล้วกัน ดูตัวปกติของลำโพงทั่วๆไปนะ มันจะบอกขั้วใช่ไหม อันนี้ขั้วบวกกับขั้วลบ ขั้วบวกมันจะใหญ่เห็นไหม ขั้วบวกขามันจะใหญ่ ขั้วลบขาจะเล็ก นี่ หรือว่าถ้าเราคว่ำหน้ามันขั้วบวกจะอยู่ขวามือ นี่กรณีเราคว่ำหน้า แต่ว่าต้องมีตัวหนังสือด้วยนะ เนี่ยถ้าคว่ำขั้วบวกจะอยู่ขวามือนะ นี่ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กก็เหมือนกัน เนี่ย ถ้าเราสกรีนนี่ เอาอันนี้ขั้วบวกอยู่ซ้ายมือวะ มั่วชิบหายเลยแต่ละตัว <laughs> เฮ้ย ถูกปะวะ เออว่ะ อันนี้ก็งงๆอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ลำโพงมันทำไมมันทำแบบแปลกๆวะ นี่ ปกติมันจะต้องมี standard ของมันนะ ขั้วบวกปกติมันอยู่ขวามืออย่างนี้นะ ถ้าเราคว่ำหน้าลงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดอกอื่นก่อน นี่ ถ้าคว่ำหน้าลงนะ ขั้วบวกจะอยู่ขวามือ อันนี้ดอก เอช เค นี่ อันนี้คว่ำหน้าลงขั้วบวกอยู่ขวามือ เนาะ เดี๋ยวดูดอกดอก แอล จี ก่อน เพราะมีมีพอดีมีหลายดอก นี่ขั้วบวกอยู่ขวามือ แอล จี เออ อันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูก แต่ทำไมไอ้ดอกพวกนี้แม่งทำมาพิเรนครับ ชิบหายละ ถ้าเราคว่ำหน้าลงอย่างเงี้ย ขั้วบวกมันต้องอยู่ฝั่งนี้ดิ แต่ทำไมอันนี้ <laughs> อันนี้แม่งมั่วจังเลย นี่ขั้วบวกอยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้มั่วครับ เดี๋ยวผมสงสัยจริงๆเลย ผมไปหาลำโพงเพิ่มแป๊บ ไปค้นๆมาลำโพงผมดันหมดไปแล้ว เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูอีก กรณีที่มันเป็นเสียงแหลมนะ นี่ อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ไปค้นมา <laughs> อันนี้มันไม่มีสกรีนนะ ก็คือถ้าถ้ามันสกรีนตัวหนังสือแล้วเรามองไปด้านบนนะ ปกติขั้วบวกมันจะต้องอยู่ขวามือกันนะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะต้องอยู่อย่างนี้ แต่แต่พอดีไอ้ตัวนี้มันไม่มีสกรีนหนังสือไง ก็เลยจะงงงงงอยู่ แต่ว่าดอกอื่นก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่ทำไมรุ่นหลังๆมันทำมามั่วกันจังเลย เนี่ย ถ้าเราคว่ำลงนะ แล้วสกรีนหนังสือแนวแนวตั้งอย่างนี้นะ เห็นไหมขั้วบวกจะอยู่ขวามือครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กๆ นี่นะ บวกอยู่ขวามือ แต่ทำไมไอ้ตัวนี้ งั้นมั่วจังเลย นี่สกรีนตัวหนังสือ แล้วขั้วบวกมันดันอยู่ซ้ายมือครับ เพราะว่าเราจะอ้างอิงขาใหญ่นะ เป็นขั้วบวก เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่มีแต้มสีเช่นเดียวกันนะ เนี่ย ไม่มีแต้มสีครับ แล้วมันสกรีนตัวหนังสืออย่างนี้ ก็คือมันมองมันมองได้สองอย่างก็คือมันสกรีนตัวหนังสือผิด เนี่ย มันอาจจะสกรีนตัวหนังสือผิดก็ได้ ผิดฝั่งอะนึกออกไหมเพราะว่ามันไม่มีทิศทางการวางเลย เนี่ย มันอาจจะต้องสกรีนแนวนี้ก็ได้ขั้วบวกก็ต้องงี้ แต่พอมันไม่มีอะไรบอกอย่างเงี้ยขั้วบวกก็จะเป็นต้องเป็นขาใหญ่นะขั้วบวกขาใหญ่ขั้วลบจะเป็นขาเล็ก แต่พวกลำโพงพวกนี้แม่งอะไรกันวะเนี่ย งานเดี๋ยวนี้ทำมาทำมาห่วยจังเลย <laughs> ผมไม่ได้ซื้อของใหม่มานานไงพอดีผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยแหละ เนี่ย ขั้วขั้วก็เลยแปลกๆครับ ไอ้นี่เสียงแหลมนะ ส่วนไอ้ตัวนี้เสียงกลางก็เช่นเดียวกัน เสียงกลางที่ผมบอกไปตอนตอนแรกอะ่ะ มันไม่มีขั้วบอกไง แล้วก็ไม่มีสกรีนตัวหนังสือด้วย ทำให้เราไม่สามารถรู้เลยนะว่าอันไหนขั้วบวกขั้วลบ ใช่ไหมถ้าดูอย่างเงี้ยคุณไม่รู้หรอก ว่าอันไหนขั้วบวกขั้วลบ อันนี้สายผมมาต่อเองนะ แต่มันมีวิธีการเช็คง่ายๆเลยครับ ให้คุณต่อสายแล้วคุณก็เอาแบตเตอรี่มาก้อนหนึ่ง นี่ เอาแบตเตอรี่มาก้อนหนึ่งครับ อันนี้ต่อให้ถูกก่อนนะ ถ้าคุณต่อถูกขั้ว ดอกลำโพงมันจะต้องเด้งขึ้น นี่ซูมให้ดู ถ้าคุณต่อถูกขั้วนะ อันนี้ อันนี้ผมลองต่อแล้วแหละ อันนี้เอาลบ แล้วก็บวกอยู่หัวนี้ ถ้าลำโพงเด้งขึ้นแสดงว่ามันเป็นขั้วบวกถูกต้องนะ นี่เห็นไหม เนี่ยวิธีการเช็คขั้วบวก โอเค อันนี้ขั้วบวกถูกต้อง เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นไอ้ตัวนี้ ถ้าต่อถูกขั้วนะ มันก็จะต้องเด้งขึ้นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวสายยังไม่ปอกเลย ปอกสายแป๊บ นี่ ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าถูกขั้วมันต้องเด้งขึ้นครับ เห็นไหม นี่ เด้งขึ้น โอเคนะ ส่วนเสียงแหลมมันไม่มีผลอะไรหรอก เพราะว่าลำโพงเสียงแหลมมันไม่เด้งไง แต่ทางที่ดีเราต่อให้ถูกดีกว่า แต่มันไม่ มันไม่เด้งนะ อืม ส่วนคาป้า คาป้าเสียงแหลมผมใช้แค่หนึ่งไมโครนะ ปกติผมจะชอบใช้ใช้ สองจุดสอง ไมโคร แต่ว่าคาปาหมด <laughs> เหลือแต่หนึ่งไมโครก็เลยเอาหนึ่งไมโครมาใส่ก่อน โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองเสียงกัน นี่ วิธีการต่อเดี๋ยวเราจะลองเสียงเราจะใช้แอมตัวนี้กันก่อนเลย อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า ผมจะใช้แอมอยู่สองตัว เดี๋ยวผมจะลอง ตัวนี้กันก่อน ตัวตัวแรงเลย เอช ที สองหนึ่ง เดี๋ยวขูดตะกั่วออกก่อน นี่ครับ วิธีการต่อไม่ได้ยากอะไรเลยครับ มันมีขั้วบอกอยู่แล้วตรงตูด เราก็ต่อให้มันตรงขั้วแค่นั้นเอง ซับวูฟเฟอร์ แอล อาร์ นี่ครับ เดี๋ยวผมต่อกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ก็ประกอบสายกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็วิธีการประกอบก็ดูตามขั้วอย่างที่ผมบอกไปซับวูฟเฟอร์แล้วก็ซ้ายขวา นี่ซับวูฟเฟอร์ก็ต่อตัวนี้ไปเลย นี่ สามนิ้ว ส่วน ไอตัวเสียงแหลมกับเสียงกลางตัวนี้ต้องขนานกันนะครับ ขนานกันนะ นี่คู่นี้ก็ขนานกันนี้ อันนี้ก็ขนานกันนี้ เนี่ย อันนี้คือขนานกัน เนี่ยฮะ ดูตรงขั้วต่อสายไฟเนี่ย ผมขนานกันไปเลยครับ ต่อให้ถูกขั้วแล้วก็ขนานไปเลย เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันครับ นี่วางไว้ก่อน โดย power supply ที่ผมจะใช้ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ นี่ แบตสว่านไฟฟ้า ยี่สิบ ก้อน อึดๆไปเลย ตัวนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์นะ ยี่สิบ ก้อนแล้วก็ ยี่สิบ โวลต์ ผมก็ไปซื้อขาแปลงมา เดี๋ยว ซื้อไอ้นี่ ไอ้หัวที่มันเอาเอามาแปลงเนี่ย เอามาแปลงใส่แบต แล้วผมก็ต่อสายออกมา เนี่ย แปลงต่อสายออกมาครับ ก็เอามาประกบ นี่ ประกบมัน ประกบเสร็จแล้วก็ต่อสายที่ผมแปลงออกมา เอามาวัดโวลต์ด้วย ก็อยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์นะ แล้วก็เอามาต่อกันเลยครับผม เสียบเข้าไป ยี่สิบ โวลต์กันไปเลย ลองเปิดดู มา เดี๋ยวเราลองเสียงกันเลยครับ เดี๋ยวหาเพลงที่เบสหนักๆกันเลยครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวผมใช้เพลงพวกเทสไอ้นี่นะ หนักๆกันไปเลยนะ มาฟังกัน นี่นะ เพลงพวกนี้นะ ไม่รู้โดนลิขสิทธิ์ป่ะ ถ้าโดนเดี๋ยวค่อยเอาออก เร่งให้มันสุดๆไปเลย มันยังไม่ลงตู้ไง มันก็เลยดังประมาณเนี้ย ดูความเด้งของดอก โอ้โห เสียงแหลมจัดจ้าน ดูแหลม มาดูดอกเบสกันว่าครับ เป็นไง รุนแรงครับ โอ้โห ไฟก็อยู่ที่ประมาณนี้นะ
Battle mode activated.
เอาให้พังกันไปเลยครับ เบิร์นดอกเลยครับ เบิร์นดอกกันไปก่อนนะ
We are not responsible for causing any ear damage.
ตอนนี้ก็ burn ดอกกันไปก่อน พวกนี้ไม่ต้องกลัวพังนะ เพราะว่าแอม แอมพวกนี้มันอึดครับ ถ้าเป็นชิปใหญ่เนี่ย แล้วไฟผมไม่ได้อัดสูงมากนะ แค่ยี่สิบโวลต์
D J Christian Naive.
ผมว่า มันจะพังบอกว่าถ้าไปลงตู้เนี่ย เป็นไง <laughs> โอเคนะ ลองเสียงแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยว มาทดสอบลงตู้กัน ในส่วนการลงตู้ครับก็เดี๋ยวรอใน อี พี ถัดไปเนาะ นี่ ลงตู้กันเดี๋ยวเตรียมตู้เตรียมอะไรให้เรียบร้อยกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาลงตู้ใน อี พี ถัดไป ส่วนแอมตัวนี้ยังไม่ได้ลองเลยเออเดี๋ยวผมลองแอมตัวนี้ด้วยดีกว่า ว่ามันจะแรงประมาณไหนเนาะอยากลองเหมือนกันแต่ตัวนี้แรงจริงครับเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้มันมันใหญ่ไงแล้วมันก็ แรงอยู่ เนี่ย แรงไหมล่ะคุณคิดว่า โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองแอมตัวนี้กันดีกว่าที่มันเล็กกว่าแล้วตัวนี้ราคาประมาณสองร้อยกว่าเหมือนกันนะสองร้อยแต่ว่าไอ้นี่แพงอยู่นะไอ้นี่ประมาณห้าร้อยนะ อันนี้ประมาณสามร้อยอ่ะอืม โอเคเดี๋ยวลองตัวลองตัวนี้ก่อน ตอนนี้ผมได้เอาแอมอีกตัวหนึ่งมาทดสอบครับนี่จากตัวเมื่อกี้ที่ผมลองไปแล้วผมว่า เอาจริงๆอันตรายครับอันตรายสำหรับคนที่เอาไปใช้ไม่เป็นอ่ะ <coughs> ถ้าใช้ไม่เป็นเขาจะเปิดอัดจนมัน จนมันพังอ่ะ <laughs> ถ้าเปิดเปิดสุดๆนะไอแอมตัวเนี้ยครับมันแรงครับ ไอ ที บี สองหนึ่ง มันแรงมากครับถ้าเราเปิดสุดๆนะลำโพงเราอาจจะพังได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมอัดไปน่ะแม่เหล็กนี่ร้อนจีเลยนะ แม่เหล็กไอตัวเนี้ยร้อนจัดเลยครับตัวเนี้ยร้อนครับแล้วก็ซับวูเฟอร์ก็ร้อนนะ แต่ร้อนไม่มากไม่มากเท่าไหร่ไม่เท่ากับไอตัวนี้ครับส่วนแหลมไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่ามันมีซีขั้นอยู่ไง มันมีคาปาขั้นอยู่ทำให้มันไม่ได้ดังมากอะที่ผมอัดไปก่อนหน้านี้นะทีนี้ก็เลยมาลองอีกตัวหนึ่ง มาลองตัวนี้กันบ้างนี่ตัวนี้จะเป็น แอล ที สองสาม นะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมลองเพลงเดิมกันเลยนี่เปิดแล้ว นี่ เปิดแล้วมาลองลองฟังเสียงกันดูดีกว่าตัวนี้จะมีแค่สาม volume นะเป็น volume ที่เอาไว้ปรับเบสกับปรับแหลม เนี่ยอันนี้ปรับเสียงแหลมก็คือเสียงกลางกับเสียงแหลมอ่ะส่วนฝั่งนี้เป็นปรับเบสส่วนตรงกลางเป็น volume ที่ master อ่ะที่ปรับแล้วมันจะดังเพราะดังเพิ่มด้วยกันทั้งคู่อ่ะ อ่ะเรามาลองฟังเสียง มันก็แรงอยู่นะตัวเนี้ย <coughs> ใช้ได้อยู่นะ แต่มันสุดแล้วเนี่ย เนี่ยสุดแล้วอันนี้ก็สุด ตัวนี้ก็สุดแล้วนะ เบสมา เนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ยปรับสุดแล้วนะ ดังแค่นี้เอง
Battle mode activated.
สุดแล้ว ตัวนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเกณฑ์มันต่ำ เกณฑ์ขยายมันต่ำไง แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องลำโพงจะพังเลยตัวนี้ ปรับไงก็ไม่พังหรอก เนี่ยสุดทุกวอลลุ่ม ดังแค่นี้เอง สุดทุกวอลลุ่มแล้วนะ แต่ลงตู้ยังไงก็ดังดีครับ ถ้าลงตู้เมื่อไหร่อะเนี่ย เสียงมันจะมาเลยใช่ไหมถ้าลงตู้นะโอเคละลองให้ฟังแค่นี้ก็ เดี๋ยวผมไปขอตัดสินใจกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าว่า ผมจะเอาตัวไหนลงตู้ดีครับ ถ้าเอาตัวนี้ลงมันก็ดังดังดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันมันอาจจะมองว่ามันไม่สุดนะมันไม่จบเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ได้อะแหละตัวนี้ แล้วก็เล็กกระทัดรัด แต่เดี๋ยวต้องลองเอาลำโพงลงตู้อีกทีหนึ่งดีกว่า แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอาตัวไหนครับ เพราะว่าถ้าจะเอาตัวนี้ก็แรงเกินครับ ถ้าแรงเกินคือคนไม่เป็นอะเปิดไม่เป็นแล้วไปอัดวอลลุ่มสุดนะลำโพงพังเลยนะ เนี่ยอันตรายครับ ถ้าผมใช้งานนะผมก็จะพอฟังออกอยู่ว่าลำโพงมันไม่ไหวแล้ว ผมก็จะหยุดปรับ แต่ถ้าคนที่มันเปิดจนสุดทุกวอลลุ่มอะยังไงลำโพงไม่รอดแน่ครับ แอมแรงเกิน ส่วนตัวเนี้ยผมลองอัดสุดๆแล้วไหวอยู่ครับลำโพงไหวอยู่เพราะว่าแอมมันไม่ได้ขยายอะไรแรงมากเนาะอย่างนี้ก็ฝากติดตามกันหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวดูคลิปต่อไป คลิปต่อไปก็คงจะประกอบลงตู้ตัวนี้แล้วก็ปรมคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดี